สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชค โคราชครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 4 กรกฎาคม 2567 ครับไม่ใช่มวยไทยเจ็ดสีนะ วันนี้เป็นศึกใหญ่ ที่ราชดำเนินครับ ศึกเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชร บวกแอปพลิเคชันพายทีวีน่าชม น่าดูเป็นอย่างยิ่งครับและสภาพอากาศวันนี้ก็ ฝนตกตลอดครับที่กทมผมก็จะเข้าเวที ก็อาจจะผ่าสายฝนไปครับถ้าฝนไม่หยุดนะตกตกหยุดหยุด ดูท้องฟ้าตอนนี้ก็ไม่มีท่าทีที่จะเห็นพระอาทิตย์เห็นตะวันเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับ อ่ะ น้ำหนักเมื่อเช้านี้ ใคร เป็นยังไงมายังไงอ่ะ มาฟังและก็ดูแล้วก็วิเคราะห์ไปตามๆกันครับว่าคุณจะชอบตัวไหนผมจะชอบตัวไหนมวย8คู่ยกทีมไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเชียร์เยอะไม่จำเป็นต้องเชียร์ทั้ง8คู่ครับ เอาที่คู่ ที่คิดว่าชนะและใสๆที่สุดครับส่วนมันจะแพ้ ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ สุดแล้วแต่ครับอยู่ที่กรรมการชูมือครับอ่ะไปเริ่มกันที่คู่ที่1ครับ คู่ที่1ที่กัด116ปอนด์ ที่กัด116ปอนด์นี่จากว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับ2พยัคฆ์ บูมเด็กเซียน2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนที่กัด116จากกัวเมื่อเช้ามา 116.3 ลด 0.3 ส่วน2พยัคฆ์มาพอดีครับคู่ที่1เลทตอนนี้ 11:08 น.เป็นทางด้าน2พยัคฆ์54ชิงจังหวะกันคู่นี้สูสีมากเรียกยากครับบอกไว้เลยว่าสูสีจริงชิงจังหวะอายุก็เท่ากันส่วนสูงก็ไล่ๆกัน ต่อมาคู่ที่2ครับคู่ที่2นี่เป็นเพชรเดช เพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับหยกคีรีทีเอ็นมวยไทย พิกัดที่ชกกัน117ปอนด์117ปอนด์ของเพชรเดชนี่ของเพชรเดชไม่ใช่เดชเพชร สับสนเพชรเดชนี่มาพอดีครับส่วนหยกคีรี มาลด 1.9 มาลด 1.9 เพชรเดชทรงมวยไหนไฟเตอร์มีทุกลูกครับเพชรยินดีมวยเข่า หน้าเดียว คู่นี้ก็ผมว่าเสียเปรียบเพชรเดชอยู่พอสมควรเพราะความหลากหลายนะ ส่วนหยกคีรีถ้าเขา คนได้จับได้ก็เป็นเรื่องเหมือนกัน มาดูเลทตอนนี้ เป็นทางด้านเจ้า เพชรเดชครับเป็นต่ออยู่ที่ 11-8 ต่อมาคู่ที่3คู่ที่3นี่เป็นทางด้าน ชายโทนวออุรุชาพบกับ วุฒิกรสวนน้ำชานคีรีพิกัด 121 ปอนด์121 ปอนด์ของชายโทนเมื่อเช้านี้ ชายโทนมา 122 ชายโทนลด 1 ปอนด์ไม่มีปัญหา ส่วนวุฒิกรมา 121.9 วุฒิกรลด 0.9 คู่นี้ก็ไม่มีปัญหาตามเชิงชายโทนลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นเกมสั้นได้ตลอดเวลาส่วนวุฒิกรตั้งเตะตั้งเตะฝีมือ ยืนมวยสวยงามอยู่ข้างเชือกประเภท เกียร์อา ตั้งรับจับทาง IQ ดีส่วนชายโทนลูกหนักลูกแน่นวันนี้ก็มองไปก็คิดว่าจะเสียเปรียบวุฒิกรนิดนึง เรทตอนนี้เป็นวุฒิกร 5-4 ครับ และต่อมาคู่ที่ 4 คู่ที่4เนี่ย ลุ้นนับลุ้นน็อกได้ทั้งคู่ครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับเกาะเตากระเป๋าลิงกี้ พิกัดที่ชกกัน119 ปอนด์119นี่เดชเพชรมา 119.1 ลด 0.1 เกาะเต่ามา 119.4 ลด 0.4 ลดคนละนิดละหน่อยคู่นี้ทรงมวยคล้ายกันมากไม่ต่างกันครับเดชเพชรก็มีวินาทีทองเตะขาต่อยหมัด มีหมัดมีศอก ไฟเตอร์หัวจิตหัวใจดีเยี่ยมส่วนเกาะเต่าเนี่ย เหมือนกันครับคล้ายๆกันไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัด ช้าแต่ชัวร์มีวินาทีทองมีวินาทีฉายมวยคู่นี้ผมว่ามีหลับครับ ต่อมาคู่ที่5ครับเป็น ทางด้านดีเซลเล็ก เพชรยินดีอะคาเดมี่พบกับ ฤทธิเดช ลูกเจ้าพ่อโลงต้มหรือฤทธิเดชกอการลวก มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 122 122 ของดีเซลเล็กมา 122.4 ลด 0.4 ส่วนฤทธิเดชมา 122.7 ลด 0.7 ก็ไม่มีปัญหาทั้งคู่ตามเชิงก็เพชรยินดีไอ้ดีเซลเล็กนี่ครบเครื่องส่วนฤทธิเดชนี่ซ้ายอย่างเดียวซ้ายเบิ้ลซ้ายจัดจ้านซ้ายเจ้าน้ำตามวยคู่นี้ทุกสำนักชี้ไปที่เจ้าดีเซลเล็กครับวันนี้จะพลิกไม่พลิกเดี๋ยวมาลุ้นกัน และต่อมาคู่ที่6มังกรเหล็ก เปิ้ลนคร พบกับแก้วฟ้าน้อย เจี๊ยบรามินทา หรือวันนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อครับแก้วฟ้าน้อยนี่ น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น ทางด้านอะไรอ่ะผมลืมชื่อนะฟ้าลิขิตหรือเปล่าอ่ะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเปลี่ยนเป็นฟ้าลิขิตไฟนี้นะ จะใช้ชื่อฟ้าลิขิตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมเห็นกระดานขึ้นมาด้วย คู่นี้ก็ ชกกันที่126มังกรเหล็กเมื่อเช้ามา 126.4 แก้วฟ้าน้อยมา 126.7 ลดคนละนิดละหน่อยไม่มีปัญหาครับ เรทตอนนี้เป็นมังกรเหล็ก19คู่ที่ผ่านมานี่ผมบอกยังดีเซลเล็ก 11.8 นะดีเซลเล็ก คู่นี้เป็นมังกรเหล็ก19ทรงมวยเหมือนกันคล้ายกันทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายกัน มังกรเหล็กหัวจิตหัวใจดีเยี่ยมสดขึ้นมาส่วนแก้วฟ้าน้อยเขาเหลี่ยมเขามีหมัดมีศอกเป็นอาวุธรับอาวุธเด็ดนะแก้วฟ้าน้อยต้องระวังศอกมังกรเหล็กก็มีคู่นี้คล้ายๆกันเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ต่อมาคู่7เพชรศิลาวออุรุชาพบกับเพชรสยามจอพัชริยากีฬาสยามสุรินทร์ พิกัด119ปอนด์19ปอนด์ของ เพชรศิลาเนี่ยเพชรศิลามา 120.4 ลด 1.4 ไม่มีปัญหาส่วนเพชรสยามมา 119.19 ลด 0.9 ไม่มีปัญหา มวยคู่นี้พอๆกันครับ ตั้งเตะ เพชรศิลาเดินได้ถอยเป็นเพชรสยาม เดินได้แต่ถอยจัดจ้านถอยสวยงามนะ ผมดู เพชรศิลา บางครั้งบางทีเวลาถอยของเพชรศิลาเนี่ย ยังมีหลุดๆหลวมๆแต่เพชรสยามถ้าได้ถอยนี่เนียนตามากวันนั้นแพ้คุณศึกเล็กเขาแพ้คือพลาด เขาไม่ได้แบบว่า โดนเตะย้ำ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 โดนถีบโดนหงายแล้วก็ก้านคอไปเลยอันนี้คือจังหวะพลาดวันนี้มาเจอกันเนี่ย เลทเปิดตอนนี้เป็นคลอตอรอใครต่อรองสูสีมาก และคู่สุดท้ายครับ คู่เอก เอกทุกคู่แต่เอกสุดท้ายเอกที่8คือ กุมารดอย เพชรยินดีอะคาเดมี่หรือเพชรเจริญวิทย์พบกับ วันชัยน้อยแฟร์เทควันชัยน้อยศิษย์สารวัตรเสือวันชัยน้อยสอทอเหี่ยวบางแสน คู่นี้ดูน้ำหนักดีๆครับคู่เอกนะ คุณวิจารณ์ได้คุณชอบใครคุณเล่นไปเลยคู่เอก กุมารดอยครับ พิกัดที่จะชกกันตามเดิมเนี่ย เขาตั้งไว้ที่117ปอนด์117ปอนด์นะ วันชัยน้อยมาเกิน 4.9 มันจะ5ปอนด์แล้วเหลืออีก 0.1 ก็5ปอนด์แล้วแล้วฝนมันตกอากาศแบบนี้ฝนตก ก็เลย ต้องมาชกกันที่119ปอนด์ จาก117เพิ่มไปอีก2ปอนด์เป็น119นะคู่นี้นะ แล้วเจ้ากุมารดอย ทำน้ำหนักมาที่ 117.9 วันชัยน้อย ลด 4.9 ลดแค่ 2.9 ปล่อยไว้2ปอนด์ไม่ลด2ปอนด์ก็หมายถึงว่า เจ้ากุมารดอยต่อน้ำหนักให้วันชัยน้อย อยู่ที่เท่าไหร่นะ อยู่ที่ปอนด์110วันชัยกุมารดอยมา 117.9 นะ8ปอนด์จุดหนึ่ง เท่ากับต่อน้ำหนักให้ปอนด์จุดหนึ่ง แล้วเลทตอนนี้เป็นกุมารดอย 11.8 ด้วย กุมารดอย 11.8 นะวันชัยน้อยมวยทีมงานผมเองผมรู้ดีว่าเป็นยังไง ผมบอกไว้เลยว่า วันชัยน้อย ก้องศึกคมเพชรหรือใครก็ตามที่เพชรภูไทยแต่ก่อนเขามาลด4ปอนด์3ปอนด์ตลอด ไม่ทำน้ำหนักในค่ายจากค่าย จะมาทำหน้าตาชั่งเอาแต่วันนี้ฝนมันตก มันก็เลยทำยากแต่ไม่ได้ว่าเหนื่อยไม่ได้อะไรนะ ก็เลยต้อง ชกกันที่119ปอนด์นะคู่เอกนะเดิมที117อ่ะ มาดูมวยรักมวยชอบครับมวยรักมวยชอบผมวันนี้นะ ชอบตัวไหนเนี่ย ตัวแรกนี่ผมชอบไปที่เจ้า เพชรเดชเพชรยินดีอาคาเดมี่คู่ที่2ครับเจอหยกคีรีนะผมชอบเพชรเดชนะ ผมชอบ1เพชรยินดีและฝ่ายเพชรยินดีเพชรเดชเพชรยินดีอาคาเดมี่ ต่อมาคู่ที่3ชายโทนกับวุฒิกรผมชอบเกียรติเพชรครับ ผมชอบวุฒิกรสวนน้ำชานคีรีครับ และ คู่ที่7คู่ที่เลทไทยต่อรองได้เสียสุดๆเนี่ย เพชรศิลาพบเพชรสยามผมชอบ เพชรสยามจอพัทยาครับ มวยคู่นี้ สามคู่ที่ผมชอบที่สุดไม่ต้องเชียร์เยอะหรอกเอาชัวร์เอาแบบเน้นๆคือ1เพชรเดชเพชรยินดีอาคาเดมี่ไม่ใช่เดชเพชรนะเดชเพชรเจอเกาะเต่านะบางคนสับสนเดี๋ยวฟังผิด อยู่คู่ที่ตัวที่1คู่ที่2ครับเพชรเดชเพชรยินดีอะคาเดมี่ ต่อมาคู่ที่3วุฒิกรสวนน้ำชานคีรีและคู่ที่7เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ ต่อมามวยสายต่ำ สายต่ำผมมี2คู่ครับที่ผมชอบมากคือ คู่ที่4ครับเดชเพชร พบเกาะเต่า จัดไปเลยครับสายต่ำและคู่เอก กุมารดอยพบวันชัยน้อยสายต่ำครับโอเคครับเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้เจอกันอีกทีวันอาทิตย์หลังชั่งน้ำหนักครับเพราะมวยตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคู่มวยยังนิ่ง เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันที่หลังชั่งเนื้อตัวใครมายังไงซ้อมค่ายไหนครับโอเคครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ